ซิลิโคนนมยี่ห้อนี้มันแปลกๆแล้วมันก็สวยนะแต่ไม่เคยเจอเลยนะแบบนี้
ไว้เสริมก้น ได้เป็นอย่างนี้แต่ว่ามันมีทั้งแบบกลมนะและแบบหยดน้ำเขาเรียกว่าหยดน้ำ แล้วก็มันมีสีคาดแฉกข้างนี้เพื่อว่าก็จะได้ทำให้ เพื่อเวลาเราใส่เราจะได้รู้อันไหนด้านบนด้านล่างอะไรตรงนี้แต่นี่เห็นไหมมันได้ทั้งสองแบบ มันมีทั้งแบบกลมทั้งแบบหยดน้ำซึ่งมันก็ต้องวัดว่าเขาต้องการแบบไหน เราต้องวัดขนาด ของความกว้างความยาวของก้นเนี่ยแต่ละคนรูปร่างก้นไม่เหมือนกันบางคนกว้างบางคน แคบสูงอะไรพวกนี้ก็จะเหมาะกับตัววัสดุพวกนี้ทีนี้วัสดุพวกนี้ มันก็จะไม่เหมือนเสริมหน้าอกคือว่ามันจะ เหนียวและทนแล้วตรงก้นมันจะเป็นอันที่ต้องรองรับน้ำหนักนั่งอะไรด้วยใช่ไหมมันจะไม่เหมือนมันไม่ต้องนวดไม่ต้องอะไร
ค่ะ แล้วเสริมก้นมันยากกว่าเสริมหน้าอกไหมคะหรือว่า
เสริมก้นมันยากกว่าเยอะคือทำก็ไม่ได้ยากมากแต่ว่า เวลาชั้นใส่อะไรเนี่ยมันต้องเป็นที่เฉพาะไม่เหมือนเสริมนมซึ่งมันมีเลือกได้หลายอย่างแต่ว่ามันยากที่การดูแลเพราะว่าเราผ่าตรงด้านหลังของก้นใช่ไหม ปัญหาคือว่าเวลาเรานอนทับ มันจะไม่ได้เดี๋ยวแผลจะแยก
อืม
เพราะฉะนั้นการดูแลหลังผ่าตัดเสริมก้นจะยากนิดนึงเนี่ยก็ต้องนอนคว่ำบ้างต้องอะไรจะมีรายละเอียดเยอะกว่า
จะสำคัญ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยทำกันน้อยเพราะว่าเราสมมติเราเสริมนมเนี่ย เวลาเราทำเสร็จเรานอนหงายใช่ไหมนมอยู่ข้างบนแต่ว่าเวลาเราทำก้นเนี่ย เราจะนอนทับมันก็ไม่ค่อยได้เราก็เลยต้องนอนคว่ำ ใช่เพราะอะไรเพราะว่าแผลที่ก้นถ้าเกิดเรานอนทับมันเดี๋ยวแผลแยก ใช่ไม่เหมือนนมเราทำสบายกว่าเยอะเพราะฉะนั้นคนเลยเสริมก้นกันน้อยเพราะว่าดูแลยากต้องนอนคว่ำอยู่นานเหมือนกัน นะอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้ววัสดุก็จะ มีหลายโซน กลมก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าทรงมันจะไม่ใช่ว่าไม่เหมือนนมที่มันจะนิ่มอะไรไม่ใช่อันนี้ต้องแบบทน ต้องแบบเหนียวทนและยาวนานเนี่ยมันไม่ต้องไม่เหมือนนม มันวัสดุแปลกๆมันดูสวยดี แต่เราจะใส่แบบไหนก็ต้องแล้วแต่เทคนิคของแพทย์แต่ละท่าน โอเค